บอยออโต้กรุ๊ป
ยาริสตัวนี้นะเป็นปี 2019.20 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ATIV ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีวงแหวนสีแดงให้นะครับ ในส่วนตัวนี้คือตัวท็อปสุดในกระจังหน้าสีดำจะเป็น black piano แบบนี้ให้ มี light guiding ให้ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นสีดำ black piano เลย แต่ตรงนี้ได้แรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้า ตัวนี้เครื่องจะเป็นเครื่องสีดำแบบนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว 92 แรงม้านะน็อตเนิร์ดฝาเฝอไม่มีขยับครับ คานสวยๆแบบนี้รถเดิมเลยครับ สติ๊กเกอร์ซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ไมล์21,000นะฮะผ่อนต่อเดือนเดือนละ 7,000 บาท ตัวล้อให้เป็นล้อสี two-tone แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาพร้อมแบบนี้ ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้ พอเป็นตัวท็อปสิ่งที่มันได้มาก็คือในส่วนของตัว Push Start Smart Entry มาให้ คันนี้เลขไมล์20,000 โล พี่ดูเบาะครับปึงปังจริงๆ พี่ดูนี่ฮะ หน้าจอ DVD แอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเบาะหนังนะฮะตัดดำได้ตัดแดงมาแบบนี้ เป็น Yaris ATIV ตัว High นะครับเพื่อนๆ รถคันนี้เดี๋ยวพามาดูว่าเฮ้ยข้างหลังเนี่ยฮะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นสีดำตัดแดงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่รถเดิมไหมทุกคนเรามาดูต่อ พอเป็น Yaris ATIV เนี่ยข้อดีของท่านก็คือจะขนของค่อนข้างที่จะง่าย เพราะมันปิดกลิ่นให้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าเมียท่านจะซื้อทุเรียนจะซื้ออะไรที่กลิ่นรบกวนท่านมันจะอยู่ข้างหลังนี้ มันจะไม่ไปถึงท่านอันนี้ดู สวยๆครับน็อตไม่มีขยับครับเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้ นี่เรามาดูมากกว่านี้ครับซีลต้องขาวๆครีมๆแบบนี้ นี่คือรถสวย ไม่เคยโดนตูดมา ไม่เคยโดนแตะอังมา ต้องเป็นแบบนี้ ต่อไปครับคันที่ 2 ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตคือเป็นตัวกลางนะครับบอต้องบอกแบบนี้ว่าคันนี้สิ่งที่ได้แตกต่างจากตัวนี้คือจะเป็นไฟหน้า multi-reflector ให้ คันนี้ปี 22 ไมล์48,000 โล ผ่อนเดือนละ 7,300 มาดูเครื่องครับว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อจะเห็นว่าตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันเครื่องเหมือนเดิมคือเครื่องตัว 92 แรงม้าน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆคานเดิมๆเลยครับไล่มาพี่ดูรับประกันครับรอยมงรอยมาร์คสวยๆแบบนี้ครับ 1R ชัดๆครับซีลสติกเกอร์อยู่ครบซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ แต่ล้อเนี่ยได้ล้อสี two-tone มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลายใบพัดแบบนี้กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวและเป็นตัวสีดำแบบนี้เรียบร้อยแล้วเรามาดูนี่ฮะตัวเบาะได้เบาะหนังสลับกับเบาะผ้ามาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ถ้าเป็นเต็มๆต้องเป็นเบาะหนังหมดนะคันนี้ไมล์49,000 โลหน้าจอ DVD มาให้แล้วแอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วภายในสวยๆแบบนี้ครับคือเราต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีหน้าจอ DVD ให้นี่อย่าไปซื้อมันเลยพี่ผมพูดจริงๆใจร้ายเกินแม็กอาร์คอยู่ครบสวยๆแบบนี้ข้างหลังนะในส่วนตัวข้างหลังตัวนี้พอเป็นตัวใหม่ปุ๊บก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ตัวเบาะที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยกันในส่วนของตัวที่เท้าแขนแค่นั้นเองนะครับเรามาดูข้างหลังครับพี่ดูนี่น็อตไม่มีขยับ เม็ดสปอตสวยๆแบบนี้พี่เรียงตัวครบครับต้องนับเม็ดนะ โอเคนับเม็ดเหมือนตำรวจอะ <laughs> นี่ดูสวยๆเลยครับนะไงรถเดิมนะครับป่ะเราไปดูต่อคันที่3ครับตัวนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบัน คันนี้ได้แรงม้าอยู่ที่94แรงม้าแล้วตัวรถใหญ่เบิ่มขึ้นนะฮะออปชั่นมาเต็มมากขึ้นนะฮะ cruise control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะไฟหน้าที่มี LED มาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว smart นะเพื่อนๆก็เป็นตัวกลางตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องตัวใหม่แบบนี้แล้วนะฮะ94แรงม้าแบตน้องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไม่ต้องห่วงแผ่นเพจจะย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับน็อตฝากระโปรงนะฮะเดิมๆแบบนี้ครับแก้มเกิมสวยๆแบบนี้ดูห้องเครื่องสิสวยใส่มงอ่ะคันนี้ไม่18,000ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทครับในรุ่นนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวสปอร์ต smart แล้วก็พรีเมียมแล้วก็ premium luxury เดี๋ยวบอลจะพามาดูครับว่าภายในมันเป็นยังไงกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับล้อเป็นล้อลายใหม่ที่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วยางปี 22นะจ๊ะตัวเองตัวรถคันนี้เป็นสีเทาดำแบบนี้ดูนี่ครับตัวนี้มีเตือนการชนมาให้มี auto start auto stop มาให้เรียบร้อยแล้วไมล์ 18,000 โลหน้าจอนะฮะรองรับ Android Auto Apple CarPlay มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภายในเป็นเบาะสลับกับผ้าแบบนี้แต่มีที่เท้าแขนให้แล้วนะเกียร์เป็นเกียร์แบบนี้แล้วแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับผมว่าน่าใช้ Yaris ATIV ตัวนี้ปรับเปลี่ยนมาได้คุ้มค่าแล้วกันผมใช้คำพูดแบบนี้นะครับจากเป็นรองเขามานานแต่คันนี้น่าใช้มากๆพี่ดูนี่ข้างหลังครับมาด้วย body ใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยโอเคนะครับแล้วก็ดูนี่ครับรถเดิมๆ เดี๋ยวบอลจะพาดูข้างหลังครับว่าข้างหลังเนี่ยเป็นไฟท้าย LED มาให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ใครไม่มีไฟท้าย LED นี่เชยมากนะจ๊ะกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วที่ขนสัมภาระใหญ่ๆแบบนี้ผมว่าใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยประมาณ3ใบได้แล้วพี่ดูนี่เม็ดอยู่ครบครับ ใครสนใจทักมาได้ครับบอยออโต้กรุ๊ป มีนบุรีทั้ง3คันนี้เพื่อนๆชอบคันไหนแต่จะคันไหนก็ได้เพราะบอยรับประกันหลังการขาย2ปี 20,000 โล247รายการทั่วประเทศไทยที่อยู่ลำปางซ่อมที่ลำปางที่อยู่น่านซ่อมที่น่านอยู่อุตรดิตถ์ซ่อมที่อิตรดุษซ่อมที่อิตรดุษซ่อมที่อิตรดุษได้เลยไม่ต้องรอน้องเดี๋ยวน้องโอนไปให้เองบ๊ายบาย
บอย ออโต้กรุ๊ป